แซ็คตอบชัดตามจีบนางเอกดาวรุ่งจริงไหมเป็นนักร้องหนุ่มเสียงดีที่มักจะมีงานเดินสายเล่นคอนเสิร์ตอยู่ตลอดสำหรับหนุ่มแซ็ค ชุมแพที่เริ่มก้าวเข้าสู่วงการจากการประกวดรายการกิ๊กดูสงครามเพลงที่โด่งดังและมีชื่อเสียงจากเพลงคำแพงนอกจากนี้เพลงคำแพงยังเป็นเพลงที่แต่งขึ้นมาใหม่ของค่าย Top Line Music ระยะเวลาทั้งหมดที่ใช้ไปกับการขัดเกลาบทเพลงการปรับแต่งดนตรีและการฝึกร้องประมาณ 3 เดือนเต็มถือว่าเป็นงานที่สาหัสพอสมควรแต่เมื่อปล่อยซิงเกิลนี้ออกไปก็ช่วยหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเพราะกระแสตอบรับดีเกินคาดนอกจากผลงานเพลงแล้วแซ็คยังมีผลงานภาพยนตร์เรื่องฮักแพงหลวงพี่แจ๊ส 5G และฮักเถิดเทิงและถ้าใครที่เป็นแฟนคลับของแซ็คจะเห็นได้ว่าเจ้าตัวมักจะมีข่าวกุ๊กกิ๊กกับสาวๆอยู่ตลอดล่าสุดแซ็คได้ออกมาเปิดใจหลังมีประเด็นแอบขายขนมจีบนักร้องสาวณโมธันวาพรโดยหนุ่มแซ็คได้เผยว่าสนิทกันเป็นเพื่อนเท่านั้นเคยร่วมงานกันก็ไม่รู้ว่าข่าวจีบอีกฝ่ายมาจากไหนเหมือนกันยอมรับว่าตรงสเปคแต่ถ้าถามว่าอยากจีบไหมก็อยากจีบแต่เอาเข้าจริงก็ไม่กล้าจีบคาดว่าอีกฝ่ายอาจจะหัวใจไม่ว่างแล้วหรือเปล่าเพราะสวยวันสวยคืนขนาดนี้ซึ่งนักร้องหนุ่มก็แอบแซวตัวเองทิ้งท้ายว่าพอถูกต้อนถามขนาดนี้ก็ชักจะแอบเริ่มหวั่นไหวแล้วเหมือนกัน